ไปแลบรรยากาศของการจัดเวทีเสวนาสบายย่อยรวมใจพหุวัฒนธรรมนำสันติสุขของ NBT สงขลากันค่ะเพราะว่า NBT สงขลาของเราค่ะได้มีการเปิดเวทีเสวนาภายใต้หัวข้อสบายย่อยรวมใจพหุวัฒนธรรมนำสันติสุขยกระดับคุณภาพชาวสบายย่อยเสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมเข้มแข็งค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศเรียกว่าที่สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาหรือว่า NBT สงขลาสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6กรมประชาสัมพันธ์ของเราเปิดเวทีเสวนาภายใต้หัวข้อสบายย่อยรวมใจพหุวัฒนธรรมนำสันติสุขค่ะงานนี้มีท่านบุจรินทร์ทองนวลผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6เป็นประธานในพิธีแล้วก็มีนายสุริยาสารสิทธิ์ปลัดอำเภออาวุโสอำเภอสบายย่อยหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่แล้วก็พี่น้องประชาชนตำบลเข้าแดงเข้ารวมซึ่งบรรยากาศอย่างที่เห็นก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นท่ามกลางการต้อนรับของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ครับ กิจกรรมเสวนาภายใต้หัวข้อสบายย่อยรวมใจพหุวัฒนธรรมนำสันติสุขนะครับจัดขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างหน่วยงานภาครัฐและก็ชุมชน เพื่อให้เกิดการมีส่วนรวมในการพูดคุยแลกเปลี่ยนแนวคิด
ค่ะ
รับฟังความคิดเห็นของประชาชนรวมไปถึงนำเสนอเรื่องราวที่ส่งเสริมความเข้าใจระหว่างกลุ่มวัฒนธรรม และศาสนารวมกันหน้าแนวทางสร้างสังคมที่สงบและก็เข้มแข็งครับโดยภายในงานเนี่ยมีการถ่ายทอดสดรายการพีราบขับข้าวและกว่านี้นะครับพิธีกรล่อมากเลย
มัน
ซึ่งยกกองท้ายมารายการสั้นจรกันเลย รวมไปถึงกิจกรรมเสวนาตายสันติสุขสั้นจรสบายย่อยรวมใจพหุวัฒนธรรมนำสันติสุขครับโดยมีการพูดคุยกันในเรื่องของประเด็นที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นบทบาทและก็บริบทความเป็นอยู่ของพื้นที่กับการอยู่รวมกันอย่างสันติ ความหลากหลายทางวัฒนธรรมส่งผลต่อความเป็นอยู่ในชุมชน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อำเภอสบายย่อยนะครับนอกจากนี้แล้วครับยังมีบูธนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆนะจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟโรบัสต้าสบายย่อยของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปกาแฟอำเภอสบายย่อยตำบลบานโนดนะครับพาอีโคปรินก็มีเหมือนกันพี่ต้อมโอของตำบล่บ่าโอยอย่ามองบานถุงไพร่นะครับซึ่งผลิตโดยนักเรียนโรงเรียนบานถุงไพร่น้ำมันสกัดมะพร้าวนะครับเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะได้เป็นเนี่ยนะครับเป็นต้นครับ
ใช นี่เขาเอาพาไปโชว์ในงานทั้งเรียกว่าเนี่ยเห็นหมดเลยทั้งเบื้องหน้า
ครับ
ที่เป็นผ่านทางโทรทัศน์แล้วก็เบื้องหลังที่มีทีม
อืม
NBT สงขลาของเรามีการถ่ายทอดทำกลางบรรยากาศของพี่น้องประชาชนนะคะถ้าในกิจกรรมเสวนาสบายย่อยร่วมใจพหุวัฒนธรรมนำสันติสุขที่จัดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยก็จะได้มีส่วนช่วยในการประชาสัมพันธ์แล้วก็ส่งเสริมความสันติสุขในพื้นที่ของอำเภอสบายย่อยแล้วก็จะเป็นแบบอย่างของสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืนนั่นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของสบายย่อยด้วยอย่างที่เราไป
อืม ใช่แล้วครับ อืม ครับ
ก็คือที่ตำบลเข้าแดง
อืม
สถานที่ที่เรานั่งอยู่นั่นก็คือวัดธรรมตลอด
วัดธรรมตลอดเดิมที่ก็เรียกว่าเป็นวัดถ้ำหลอดเพราะว่าคนจะหลอดป้านภูเขาป้านตามตรงนี้กันแต่ว่าเรียก่ไปเรียกมาเรียกมาเรียกไปเนี่ยกลายเป็นวัดธรรมตลอดเนี่ย
ในอดีต ใช ถูกต้องก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองที่ ทางพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวมุสลิมที่เขาอยู่รวมกันนะคะในการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและว่า
อืม
NBT สงขลาของเราก็รู้สึกขอบคุณพี่น้องประชาชนมากๆเลยนะคะตั้งแต่วันแรกที่ไป
อืม เนาะ
มาช่วยกันดับโต๊ะดับเก้าอี้ดับสถานที่
ช่วยทุกอย่างแต่จะไม่ต้องทำอะไรกันเลยอะพวกเรา
มันถึงพอวันที่เรามีการเสวนาลาวเนี่ยก็มานั่งรวมชมรวมเชียร์เป็นกำลังใจ
<laughs> รวมตบมืออะไรกันนะ
นั่งตั้งแต่หัวเช้าก็คือรายการพิรับขับข้าวที่มีนายหัวปาม
อืม เบากาว
แล้วก็น้องบ่าวกาวที่โลที่สุดในเวลานั้นเพราะว่านางอยู่แค่ 2 คนแล้วก็ในช่วงหลังจากนั้นอาจจะมีพิธีเปิดที่ทันเขตไปเปิดนะคะแล้วก็ช่วงเสวนาที่มีพิธีกรที่สวยทั้ง2คน
อ่า นางอยู่ท้องคุณ <laughs> เสวนาเออ อืมอืมอืม อ่าต้องคนเหมือนกัน
ก็คือซัมโอแล้วก็พิการ
ปีก <laughs> อยู่ด้วยช่วยเราล่อเป็นตอนนี้นี่นะ
มานะคะจะเป็นช่วยส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็สร้างการรับรู้เรื่องของช่องทางประชาสัมพันธ์ของ NBT ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันด้วย
ใช่แล้วนะครับอำเภอตะบายอยใครมีโอกาสก็แวะเวียนเข้าไปเที่ยวกันได้นะครับธรรมชาติสมบูรณ์มากๆก็
ไปตามรอยมิสแกรน
เออนี่ก็มิตรแกรนเหมือนกัน
ตกรถนะ
ข้างกันอีกคนหนึ่งนะครับ